สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สี่ธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สี่ธันวาคมครับ เลขห้าตัวห้าเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเลขสามตัวบนออกสามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเลขสองตัวบนออกเจ็ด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 เลขสองตัวล่างออกสี่หนึ่ง สี่หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สี่ธันวาคมครับ เลขห้าตัวห้าเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเลขสามตัวบนออกสามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเลขสองตัวบนออกเจ็ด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 เลขสองตัวล่างออกสี่หนึ่ง สี่หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สี่ธันวาคมครับ เลขห้าตัวห้าเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเลขสามตัวบนออกสามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเลขสองตัวบนออกเจ็ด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 เลขสองตัวล่างออกสี่หนึ่ง สี่หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ